ขอโทษทีค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โทษทีนะคะ ขอโทษทีค่ะ เอาใหม่นะคะ พอดีว่าเมื่อกี้มีลูกนก <laughs> ลูกนกบนต้นไม้มันตกลงมา แล้วเจ้าตัวแสบนี้นิวอะค่ะ หมาน้อยตัวแสบเนี่ยที่บ้านเนี่ย ไปตะครุบลูกนกเรากลัวลูกนกตายเลยรีบปิดไลฟ์ก่อน <laughs> ไปช่วยชีวิตลูกนกก่อนนะคะ ตอนนี้เอาลูกนกไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะขอโทษด้วยนะคะ เปิดห้องช้าไปนิดนึง แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดไปหน่อยนึงด้วยก็คือมัวแต่ไปทะเลาะกับหมา <laughs> นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่อูสวัสดีค่ะ ชิ่งออกจากห้องเทรนนิ่งมาก่อน <laughs> นะคะ พอดีว่าทำนัดไว้ที่ห้องดีด้วยว่าเออนัดในช่วงช่วงเที่ยงครึ่งไว้ว่าจะมาไลฟ์สดตรงนี้เลย ชิ่งโค้ชไม้ออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเล่านะคะ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์เกาหลีอ่าดูซีรีส์ยังไงให้มีประโยชน์นะคะ ไม่ได้ดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ แต่สังเกตได้ว่าตาบวม <laughs> ดูยันหว่างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ท่านใดที่ ติดตามน้องนะคะ รับชมอยู่นะคะ สามารถนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้น้องหน่อยนะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ขอบคุณพี่อู้ค่ะ ขอบคุณพี่อู้นะคะ กดแชร์ให้แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หรือเข้ามาย้อนหลังนะคะ ดูย้อนหลังก็ได้ เพราะว่าปกติแล้วนะคะไลฟ์ของน้องนะคะ น้องก็จะทิ้งไว้หน้าเฟซนี่แหละนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนที่ดู เป็นประโยชน์ต่อคนที่ติดตาม จ้าขอบคุณค่ะพี่อู้ช่วยก่อนนะคะ กลับไปช่วยในห้องเรียนก่อน <laughs> วันนี้ชิ่งค่ะ วันนี้ชิ่ง วันนี้ชิ่งมาไลฟ์สดนิดนึงนะคะ โอเคนะคะอ่ะต่อนะคะ ก็ถ้าหากว่า ไลฟ์สดของน้องนะคะ คุณมาดูแล้วดูย้อนหลังหรือดูตอนนี้แล้วเห็นแล้วว่า เออ ทุกครั้งที่น้องพูดมันมีประโยชน์ มันให้ข้อคิดต่างๆนะคะ ให้กับคนที่คุณรู้จักได้ ให้กับคนที่อยู่ทาง Facebook ของคุณได้นะคะ แชร์ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่น้องสัมผัสมาหรือที่น้องเจอนะคะ หรือหลายๆอย่างที่น้องอะค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านชอบดูนะคะ เป็นเป็นคนที่ชอบอ่านชอบดูก็เลยพออ่านหรือดูหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันเกิดแนวคิดปิ๊งไอเดีย เฮ้ยเรื่องอย่างเงี้ยมันน่ามาบอกต่อน้องก็จะไลฟ์สดทันทีนะคะ แต่อันนี้นะคะก็เป็นซีรีส์เกาหลีจำชื่อเรื่องไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาพิมพ์ชื่อเรื่องตอบไว้ให้นะคะว่าเรื่องอะไร แต่คราวนี้ค่ะ ดูจนจบนะคะ ดูจนจบมันมาเจอสิ่งที่น้องรู้สึกว่าว้าวอ่ะ มันมีอยู่สามตอนที่น้องรู้สึกว่า เฮ้ยมันดีอ่ะ มันดีกับชีวิตนะคะ มันดีต่อชีวิตน้อง แล้วถ้าน้องดูแล้วอ่ะ จะเก็บไว้คนเดียวหรือคิดได้คนเดียวอ่ะ มันไม่ใช่แล้วไหมนะคะ น้องก็เลยตัดสินใจนะคะ วันนี้นะคะ จะมาเล่าเรื่องราวซีรีส์เกาหลี แต่คิดว่า น่าจะเล่าได้ทีละ อี พี ทีละหนึ่งตอน ไม่ได้เล่าทั้งเรื่องนะคะ แต่จะเล่าเฉพาะตอนที่น้องรู้สึกว่าเอออันนี้มันสำคัญมากต่อการใช้ชีวิตของเราเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะกังวลในเรื่องราวต่างๆ จนลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือธรรมชาตินะคะ วันนี้นะคะ ตอนที่หนึ่ง อี พี แรกที่น้องจะเอามาเล่าให้ฟังอ่ะ มันจะเป็นเรื่องราวของ ของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เป็นเรื่องราวของคนนะคะ เป็นเรื่องราวของคนที่ที่ประมาณว่าคนทุกคนอ่ะมันมีสองด้านเสมอ หรือคนทุกคนก็มีอยู่สองแบบเสมอ คือหนึ่งคนที่ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะคะ กับสองคนที่ไม่ดิ้นรนอะไร อยู่แบบเดิมก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เลยตั้งเป็นชื่อชื่อหัวข้อในวันนี้ก็คือ คนที่ดิ้นรนกับคนที่ไม่ดิ้นรนกับหัวข้อที่สองก็คือหัวข้อของคนที่ให้โอกาสคนกับอีกคนนึงก็คือคนที่ตัดสินตัดสินโอกาสของทุกคนนะคะ ว่าคนคนนั้นจะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ในเรื่องเล่าของซีรีส์ตอนนี้น้องจำชื่อเรื่องไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวจะเอามาให้ดู เออเดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อเรื่องให้ที่หลังนะคะ ก็คือตอนตอนนี้ค่ะ มันเป็นตอนที่พระราชาหรือพระเอกของเรื่องนะคะ พระราชาหรือพระเอกของเรื่องถูกปลดจากการเป็นพระราชาค่ะนะคะ เป็นซีรีส์เกาหลี ยุคโบราณเนาะ เป็นซีรีส์เกาหลีโบราณ ซึ่งถ้าถามว่าใครที่เป็นติ่งซีรีส์เกาหลีเหมือนน้องนะคะ ก็จะรู้เนาะว่าถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีโบราณน่ะ คนสมัยก่อนของสมัยโบราณของเกาหลีอะค่ะ เขาก็จะมีพวกชนชั้นทาสเนาะ ชนชั้นคนเขาเรียกอะไรยิ่งกว่าทาสนะคะ ทาสเนี่ยยังดี ทาสก็คือยังมีคนเอาไปอุปอุปการะเลี้ยงดูเอาไปเป็นเอาไปเป็นทาสในครัวเรือนนะคะ แต่มันก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มคนหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีอะไรเลยที่ไม่ ที่ต่ำไปกว่าทาสด้วย แล้วก็ แล้วก็ถือว่าเป็นจะเรียกว่าคนจรจัดหรือหรือคน คนไร้ประโยชน์เอาอย่างนี้ละกันค่ะ เป็นคนไร้ประโยชน์ในในในประเทศเขาไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วก็มีชนชั้นวรรณะเจ้าวันวรรณะชนชั้นเจ้านงเจ้านายอะไรของเขานะคะเขาเขาก็จะมีประมาณนี้เนาะในส่วนของซีรีส์เกาหลีอะค่ะ คราวนี้ค่ะ ในตอนเนี้ยตอนที่น้องไปดูตอนตอนที่น้องคิดว่าเฮ้ยมันมันสำคัญแล้วก็มันดีนะคะ ก็คือเป็นตอนที่พระราชานะคะ พระราชาหรือพระเอกของเรื่องค่ะ ถูก ถูกปลดจากตำแหน่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของทางการเมืองนะคะ เรื่องของประเทศเพื่อนบ้านที่ที่มาครอบครองอาณาจักรนี้ นะคะเลยทำให้พระราชาถูกปลดแล้วคราวนี้พระราชาก็กลายเป็นอดีตพระราชาแล้วโดนส่งให้ไปเป็นแม่ทัพค่ะนะคะส่งให้ไปเป็นแม่ทัพอยู่ที่ชายแดนณค่ายทหารค่ายหนึ่งนะคะแต่คราวนี้เนื่องจากพระราชาหรือพระเอกของเราอะค่ะเขาเคยเป็นพระราชามาก่อน เขาก็เลยได้รับตำแหน่งที่สูงเขาไม่ได้ไปเป็นลูกน้องไงเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นแม่ทัพซึ่งตรงที่ค่ายเดิมเรียกว่าเป็นค่ายทหารแล้วกันเนาะซึ่งค่ายทหารค่ายเดิมตรงนั้นอะอดีตเขาก็เคยมีแม่ทัพของเขาอยู่แล้วแต่คราวนี้พอพระราชาไปอยู่ตรงนั้นนะคะอดีตพระราชาไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บกลายเป็นว่าพระราชาไปเป็นแม่ทัพแทนไอ้แม่ทัพคนเดิมมันก็เลยไม่พอใจไงนะคะไม่พอใจเพราะว่าเหมือนกับมาแย่งตำแหน่งมันนะคะมันก็เลยพาพาเขาเรียกอะไรพากองทัพพาคนในกองทัพอะค่ะทหารในกองทัพที่เขาดูแลอยู่ในค่ายนั้นอะพากันออกหมดเลย ไม่มีใครอยู่ทำงานกับพระราชาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวนี้ด้วยกันนะคะสามารถกดไลค์กดแชร์ด้วยกันได้เลยได้เลยนะคะเพราะว่า น้องคิดว่ามันมีประโยชน์กับทุกคนมากอ่ะคราวนี้นะคะไอ้แม่ทัพคนเก่าพอพระราชาไปเป็นแม่ทัพไอ้แม่ทัพคนเก่าก็โกรธโกรธมากๆเลยเลยพาคนในกองทัพออกหมด ทหารทหารพ่อคงพ่อครัวอะไรพาออกหมดเลยนะคะพาออกจากกองทัพไปหมดเลยก็จะเหลือแต่พระราชากับผู้ติดตามนะคะคราวนี้พระราชากับผู้ติดตามก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีล่ะ กองทัพมันต้องไปต่อนะเพราะว่าเราได้รับมอบหมายมาดูแลกองทัพนี้ ถ้ากองทัพไม่มีทหารก็ไปต่อไม่ได้เอาละเอาอย่างนี้ละกันในเมื่อทหารเก่าออกไปหมดแล้วนะคะหรือผู้ช่วยเก่าๆก็ออกไปหมดแล้วงั้นเอาอย่างนี้เราเริ่มต้นใหม่พระราชาก็เลยเริ่มต้นใหม่ให้ให้ผู้ติดตามค่ะไปติดรับสมัครประกาศรับสมัคร ชายนะคะชายฉกรรจ์ที่อยู่ในหมู่บ้านหรืออะไรแถวๆนั้นอะไรของเขานั่นแหละเนาะก็ให้ติดป้ายรับประกาศ รับชายฉกรรจ์เข้ามาเป็นทหารถ้าใครเข้ามาเป็นทหารในกองทัพนี้ก็จะมีที่กินที่นอนมีอาหารกินครบสามมื้อใครผ่านจากการคัดเลือกให้เป็นทหารได้ก็จะมีเขาเรียกอะไรมีเงินเดือนนะมีเงินเดือนให้นะคะก็ ก็ตามเรื่องราวของของพล็อตเรื่องเขาไปค่ะคราวนี้ พอ เขามีการติดประกาศเกิดขึ้นมันก็เกิดการกลั่นแกล้งค่ะไออดีตแม่ทัพคนเก่าค่ะนะคะอดีตแม่ทัพคนเก่ามันก็เลยกลั่นแกล้งมันก็ไปเกณฑ์เอาคนค่ะเอาคนพวกไหนมาเอาคนชนชั้นทาสมาเอาคนที่ไร้ประโยชน์ในประเทศเขาอะค่ะก็คือพวกเอ่อขอทานนะคะพวกขอทานพวกที่เป็น เอ่อคนจรจัดนอนอยู่ตามข้างถนนไม่มีที่อยู่อาศัยพูดง่ายๆก็คือคนไร้ประโยชน์ของแผ่นดินเขาในตอนนั้นนะคะ เขาก็ไอ้พวกนี้ก็ไปเกณฑ์คนเหล่านั้นมานะคะคราวนี้ค่ะตอนที่ไปเกณฑ์คนเหล่านั้นมา มันก็เกิดคนอยู่สองกลุ่ม นะคะคนสองกลุ่มตรงนี้ก็คือ พวกเอ่อคนที่เป็นเป็นพวกยาจกก็เรียกอย่างนี้เนาะเลือกขอทานนะคะพวกขอทานพวกคนไร้ประโยชน์ในในประเทศเขาแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยเงี้ยค่ะมันก็จะมีคนอีกสองกลุ่มในสองประเภทต้องบอกว่าเป็นคนสองประเภทในกลุ่มนั้นอีกนะคะก็คือกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่ดิ้นรนเฮ้ย มีโอกาสจะได้ไปเป็นทหาร ถ้าเราไปเป็นทหารชีวิตเราจะดีขึ้นลูกเมียของเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานอนกลางดินกินกลางทรายจะได้ไม่อดอยากเฮ้ยงั้นไปเป็นทหารดีกว่า นะคะอันนี้กลุ่มคนดิ้นรนนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เออไปเฮ้อะกูกลัวตายกูอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็ก็จะไม่มาก็คือพูดง่ายๆก็คือกลุ่มคนด้อยโอกาสกลุ่มคนไม่มีโอกาสสองเอ่อในกลุ่มเดียวกันเนี่ยแต่มีคนสองประเภทนะคะประเภทแรกก็คือประเภทที่พร้อมที่จะดิ้นรน เพื่อคนที่ตัวเองรักนะคะเพราะคือไม่อยากอยู่แบบนั้นแหละไม่อยากกิน ไม่อยากลำบากเอาง่ายๆไม่อยากลำบากไปตลอดชีวิตแต่ถ้าในเมื่อเขาให้โอกาสไปเป็นทหารได้งั้นไปเป็นทหารแล้วชีวิตตัวเองจะดีขึ้นแล้วก็จะมีเงินเดือนเนี่ยส่งมาให้ลูกเมียแล้วลูกเมียก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอันนี้คือกลุ่มคนกลุ่มแรกนะคะในส่วนของกลุ่มยาจกหรือกลุ่มคนด้อยโอกาสตรงนั้นนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มไม่เอาอะกลัวเดี๋ยวต้องไปฝึกเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะโน่นเดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวจะนั่น อดมื้อกินมื้ออยู่อย่างเงี้ยดีอยู่แล้วไม่ไปหรอกไม่อยากไปฝึกไม่อยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อดทนได้อยู่ได้เห็นลูกเมียร้องไห้อยู่ได้นะคะก็จะมีกลุ่มคนสองประเภท นะคะคราวนี้ค่ะไอตัวเอ่อเขาเรียกอะไรนะแม่ทัพคนเก่านะคะก็ไปหลอกล่อไอคนพวกนี้ออกมานะคะไปหลอกล่อคนพวกนี้มาแล้วก็พาคนพวกนี้มาส่งที่กองทัพที่พระเอกอยู่นะคะที่พระราชาอยู่ คราวนี้ พอพวกนั้นเข้ามาเขาเข้ามาด้วยความหวังใช่ไหมคะคนที่เขาดิ้นรนนะคะคนที่เขาดิ้นรนอ่ะเขาตัดสินใจเข้ามาเพราะเขามีความหวังไง เขาก็โอ้โหมาคือสภาพแต่ละคนที่มาบางคนก็อ้วนบางคนก็เดินกระโผลกกระเพกบางคนก็คือไม่รู้อะไรเลยหนังสือหนังหาไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้แต่ว่ามาเพราะเขามีความหวัง มาเพราะเขารู้ว่าถ้าเขามาเป็นทหารถ้าเขาคัดเลือกทหารผ่านได้ชีวิตเขาจะดีขึ้นเขามาเพราะเขามีความหวังเขาก็มาคราวนี้พอพระราชาลงมาดูลงมาดูว่ามีใครมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปเจอว่าไอ้แม่ทัพคนเก่าเนี่ยเกณฑ์แต่คนเกณฑ์แต่คนแบบที่สภาพไม่ใช่เลยอะ สภาพที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นทหารเลยเกณฑ์คนเหล่านั้นมาให้ นะคะคราวนี้พระราชาก็อืม คิดแล้ว คุณคิดว่าพระราชาคิดว่ายังไงคะ นะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะในขณะเดียวกันขณะที่พระราชากำลังคิดพระเอกของเรากำลังคิด เอ่อฝ่ายลูกน้องนะคะหรือผู้ติดตามของพระราชาก็บอกเลยโห พระราชาแบบนี้ไม่ได้นะ คนพวกนี้มันเป็นพวกที่ มันไม่เหมาะอ่ะมันไม่เหมาะมันทำไม่ได้หรอกมันมาเป็นทหารไม่ได้หรอกดูสินะไอ้นั่นก็อ้วนดูสินะไอ้นั่นก็ไม่รู้ซ้ายรู้ขวาเลยไอ้นั่นก็อ่านหนังสือไม่ออก คือเราจะไปพูดกับพวกมันรู้เรื่องเหรอไม่ได้หรอกคนพวกนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาคนใหม่มาให้ละกัน แต่ในขณะที่พระราชายืนกอดอกแล้วก็อืม ถามพวกเขาสิเขาต้องการอะไรอ่านะคะ คนกลุ่มนั้นก็บอกอ้าวก็เขาติดป้ายประกาศไงติดป้ายประกาศบอกว่าถ้ามาเป็นทหารเนี่ยจะมีที่อยู่ที่กินมีอาหารให้ครบสามมื้อมีเอ่อมีที่ซุกหัวนอนเอาพูดง่ายๆนะคะมีที่พักนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าผ่านเนี่ยก็จะได้เงินเดือนด้วยพวกเขาก็เลยมาสมัครกัน พระราชาก็มองนะคะ พระราชามองกำลังกำลังคิดว่าจะทำยังไง ในขณะเดียวกันผู้ติดตามของพระราชาตัดสินแล้วว่าไอ้คนพวกนี้ทำไม่ได้เป็นทหารไม่ได้แน่นอนนะคะพระราชาตอบกลับมาว่าเอาละ พวกเขาน่ะ นะคะพวกเขาน่ะก็เป็นแค่กลุ่มคนหนึ่งที่ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้มามีโอกาสมาเป็นทหารแบบนี้ แต่ในเมื่อพวกเขาสมัครใจมาเพื่อที่จะมาทำอ่ามามาเป็นทหารหรือสมัครใจมาเพื่อจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราก็ควรให้โอกาสเขาจงพาพวกเขาไปกินให้อิ่มไปจัดหาที่พักที่นอนให้โหตอนนั้นพวกเอ่อผู้ติดตามพระราชาก็เฮ้ยได้ยังไงเราจะสูญเสียเปล่าๆไหมเราจะสูญเสียเสบียงไปเปล่าๆอะไรก็แล้วแต่ก็คือมีการโต้ตอบโต้แย้งนะคะมีเขาเรียกมีการโต้แย้งอ้อลืมเล่าลืมเล่าอีกอันหนึ่งก็คือมีการโต้แย้งหลายๆอย่างด้วยตั้งแต่ของคนเข้ามาด้วยนะคนที่จะเข้ามาตอนที่เขาตัดสินใจอ่ะก็คือตัดสินใจดิ้นรนจะมากับอีกกลุ่มหนึ่งที่ดิ้นรนจะไม่มาใช่ไหมคะคือไม่ดิ้นรนนะคะแต่คราวนี้กลุ่มคนที่จะดิ้นรนเข้ามาเขาก็เจอต่อต้านด้วยต่อต้านจากใครต่อต้านจากลูกเมียต่อต้านจากครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องอย่าไปเลยไปไปตายนะไปไปลำบากอยู่กับเราเงี้ยเราเราทนลำบากได้อะไรประมาณเนี้ย แต่คนที่เขาตัดสินใจมาคนที่เป็นทหารเนี่ยคนที่ตัดสินใจมาเป็นทหารพูดง่ายๆก็คือพ่อเอ่อหัวหน้าครอบครัวละกัน หัวหน้าครอบครัวเขาไม่สนใจหรอกว่าเขาจะตายหรือเปล่าแต่เขาสนใจอย่างเดียวว่าถ้าเขามาเป็นทหารชีวิตเขาและชีวิตครอบครัวเขาจะดีขึ้นเขาก็เลยตัดสินใจมานะคะอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าขวากหนามแล้วกันค่ะขวากหนามในการตัดสินใจของกลุ่มคนไร้โอกาสนะคะแต่พอมีโอกาสไปถึงก็จะมีคนคว้าโอกาสไว้กับคนไม่คว้าโอกาสอ่ะคราวนี้มาถึงมาถึงในส่วนของเอ่อพระเอกของเรานะคะหรือพระราชาของเราพระราชาของเราก็เป็นบุคคลที่ให้โอกาสคนด้อยโอกาสเหล่านี้เพราะว่าท่านมองเพราะพระเอกของเรามองเห็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีประโยชน์นะ จริงๆแล้วกลุ่มคนเหล่านี้เขามีประโยชน์แล้วที่สำคัญกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็มีความสามารถแล้วก็มีศักยภาพอยู่ในตัวเขาเพียงแค่ว่าตัวเขาอะไม่มีโอกาสที่จะมาแสดงศักยภาพของตัวเองแค่นั้น นะคะ ในขณะเดียวกันผู้ติดตามพระราชากลับเป็นผู้ตัดสินว่าคนเหล่านี้คือยาจกคนเหล่านี้คือผู้ที่ไม่ไม่มีศักยภาพอะไรเลยอย่าไปรับเลยเห็นไหมคะกลุ่มคนมีสองแบบนะคะกลุ่มคนให้โอกาสกับกลุ่มคนที่ตัดสินคนนะคะถ้าวันนั้นนะคะพระราชามีความโอนเอ็นโอนเอ็นนะคะโอนเอ็นไปเชื่อในส่วนของ ส่วนของผู้ติดตาม พวก บุคคล เขาเรียกอะไรนะ บุคคลที่ไร้โอกาสตรงนั้นนะคะบุคคลที่ไร้โอกาสที่เข้ามาสมัครนั้นน่ะเขาก็คงไม่มีโอกาสได้มาเป็นทหาร นะคะถ้าพระราชาโอนเอ็นไปเข้าข้างทางทางผู้ติดตามจริงไหมคะเพราะว่าไปตัดสินพวกเขาแต่คราวนี้ค่ะพระเอกของเราเขาบอกว่าคนต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นบุคคลหนึ่งที่เขาแค่ขาดโอกาสในการที่จะแสดงศักยภาพของเขาออกมาแค่นั้นเองพระราชาจึงตัดสินใจนะคะ รับคนต่างๆเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในกองทัพไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ทำการฝึกฝนต่อไปแล้วคัดเลือกคนเหล่านี้เป็นทหาร อ่ะละค่ะวันนี้นะคะเอาแค่ตอนเดียวก็พอถ้าพูดเยอะกว่านี้โอ้โหเราก็คงคุยกันทั้งวันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายโมงครึ่งพี่น้องก็จะมีเทรนงานอีกคราวนี้เรามาสรุปตอนแรกกันก่อน <coughs> นะคะใครที่ดูอยู่นะคะลองมาช่วยกันสรุปตอนแรกกันก่อนว่าในตอนแรกอะค่ะ ตัวเราถ้าสมมุติว่าตัวเรานะคะตัวเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังลำบากอยู่นะคะตัวเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ เดือดร้อนในเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยชีวิตฉันลำบากตั้งแต่เกิดเลย นะลำบากมาตั้งแต่เกิดยังไม่ยังไม่เจอชีวิตที่ดีขึ้นเลยนะคะแล้วถ้ามี โอกาสที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณเลือกที่จะเป็นคนดิ้นรนหรือเป็นคนที่ไม่ดิ้นรนคะ อ่าอันนี้คุณต้องตอบกันตอบกลับมากันเองนะพี่น้องคิดว่าไลฟ์เนี้ยอาจจะมีคำตอบกลับมาถ้ามีคนดูจบนะคะหรือถึงแต่ถึงจะไม่ตอบกลับมาพี่น้องก็ไม่ได้หวังอะไรแต่ขอแค่ให้คุณนะคะกลับไปคิดด้วยตัวของคุณเองให้ได้ว่าถ้าหากว่าคุณนะคะลำบากมาตลอดชีวิตและทำอะไรก็เหนื่อยยากลำบากมาตลอดหรือจนมาจนมาตลอดหรือแม้กระทั่งรวยแล้วรวยแล้วกลับไปจนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วแล้วอยากจะกลับมารวยอีกไหมนะคะดังนั้นต้องถามคุณว่าถ้าคุณมีโอกาสเข้ามา มีโอกาสเข้ามาอยู่ในกำมือคุณเนี่ย คุณจะเลือกดิ้นรนคว้าไว้หรือคุณจะปล่อยให้มันหายไป นะคะ อันนี้คือคุณต้องไปตอบตัวคุณเองนะคะนะคะแล้วก็คราวนี้ค่ะอย่างที่พี่น้องบอกว่า คนที่ดิ้นรนกับคนที่ไม่ดิ้นรนน่ะ นะคะ พอคนไม่ดิ้นรนเขาก็คือไม่คว้าไงเขาก็พร้อมที่จะเจ็บเขาเรียกอะไรพร้อมที่จะอยู่กับความเจ็บปวดพร้อมที่จะอยู่กับความลำบากพร้อมที่จะเห็นครอบครัวคนที่ตัวเขารักลำบากไปจนตายด้วยกันนะคะอันนี้คือคุณคือคนไม่ดิ้นรนแต่ถ้าคุณคือคนที่ดิ้นรนเฮ้ยดิ้นรนต้องการสู้เพื่อครอบครัวต้องการสู้เพื่อลูกเมียต้องการสู้เพื่อพ่อแม่นะคะแต่คุณโดนแรงปะทะกลับมาว่าแรงดุดแรงแรงฉุดดีกว่าเนาะเรียกเรียกว่าแรงฉุดมีคนฉุดคุณไว้เมียฉุดไว้อย่าไปทำนะ อย่าอย่าไปเลยอย่าไปทำนะ พ่อแม่อย่าไปนะทั้งทั้งที่คุณรู้ว่าเนี่ยมันคือโอกาสคุณจะต้องคว้าไว้ถ้าคว้าไว้แล้วเนี่ยครอบครัวของคุณเนี่ยคนที่คุณรักของคุณเนี่ยที่เขาฉุดคุณไว้เนี่ยจะทำให้จะทำให้เขาว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้คุณเลือกที่จะคว้าโอกาสหรือจะยอมโดนฉุดอยู่อย่างนั้นคะ นะคะหัวหน้าครอบครัวหลายๆคนที่เขาพาครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาจะเป็นคนกล้าตัดสินใจค่ะก็เหมือนกับพวกที่ไร้โอกาสแล้วมาเป็นทหารอย่างตามที่พี่น้องเล่าแหละค่ะเมียเขาก็บอกอย่าไปเลยเดี๋ยวตายลูกก็ร้องไห้พ่ออย่าไปเลยนะหนูกลัวพ่อตายปู่ย่าตายายญาติพี่น้องก็บอกอย่าไปเลยนะเดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่ได้กลับมาบ้านอีก แต่เขาไม่ได้สนใจว่าตัวเขาจะลำบากหรือเปล่า แต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือคนที่เขารักเนี่ยแหละจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาจึงไม่สนใจเลยว่าการที่เขามาเป็นทหารน่ะเขาจะตายหรือเขาจะรอด เขารู้แต่ว่าถ้าเขามาครอบครัวของเขาและคนที่เขารักจะรอดและจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาจึงตัดสินใจมานะคะฉะนั้นตัวคุณเองตอนนี้คุณต้องถามตัวคุณเลยว่าการที่คุณมีชีวิตอยู่หรือการที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือบางคนเนี่ยเป็นภรรยาเป็นเมียเหมือนน้องเนี่ยค่ะนะคะแล้วกำลังเรากำลังรู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงอยู่เรากำลังเจอวิกฤตอะไรอยู่กำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ที่ที่ครอบครัวเราได้รับความลำบากอยู่ เราต้องเป็นผู้ที่กล้าตัดสินใจด้วยนะคะกล้าตัดสินใจที่จะทำเพื่อคนที่ตัวเราเองคนเอ่อเพื่อที่จะทำเพื่อคนที่เรารัก นะคะหรือทำเพื่อตัวเองก็ได้ ทำเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเรามีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็จะสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักได้ถูกต้องไหมฉะนั้นนะคะ คุณเองอะค่ะบางคนบอกว่ามีโอกาสมาแล้วแต่ โอ้โหเมียไม่ให้ทำล่ะผัวไม่ให้ทำเมียต่อต้านผัวต่อต้านเพื่อนรอบข้างต่อต้านญาติพี่น้องต่อต้านเลยไม่ให้ทำก็เลยไม่ได้มามีโอกาสที่ดีขึ้นเหมือนคนอื่นๆที่เขากล้าคว้าโอกาสนะคะตรงจุดนี้คุณต้องไปคิดด้วยตัวของคุณเองเช่นเดียวกันว่าคุณนะคะจะเป็นผู้รับโอกาสแล้วสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวคุณเองและคนที่คุณรักหรือเปล่าอ่าละค่ะคราวนี้มา มาดูในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มของผู้ให้โอกาสและผู้ที่ตัดสินโอกาสของทุกคนนะคะคุณลองคิดดูว่าถ้าหากว่าคุณนะคะมีโอกาสที่ดีอยู่ในมือแล้วนะคะคุณมีโอกาสดีๆต่างๆอยู่ในมือนะคะแล้วคุณนะคะเป็นผู้พร้อมที่จะแบ่งปันโอกาสเนี้ยให้กับคนที่ ที่เขาต้องการโอกาสหรือเปล่า หรือคุณจะไปตัดสินเขาว่าโอ้โหไอ้คนคนนี้มันจนอยู่แล้วก็ปล่อยมันจนต่อไปโอ้ยคนคนนี้เขารวยอยู่แล้วเขาไม่มาทำหรอกไอ้งานกับเรานะคะเขาไม่มาคว้าโอกาสแบบนี้ไว้หรอกคุณจะเป็นผู้ตัดสินคนหรือจะเป็นผู้ให้โอกาสคนนะคะการให้โอกาสคนอ่ะมันเหมือนกับเป็นทานอย่างหนึ่งนะคะนะคะเพราะว่าการที่เราอ่ะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหมือนกับที่น้องอันนี้น้องก็ต้องเชียร์ตัวเองแล้วกันนะเอาง่ายๆคือน้องก็ขอเชียร์ตัวเองแล้วกันว่าตัวน้องเองนะคะไม่ยอไม่ยอตัวเองแล้วจะยอใครจริงไหมนะคะตัวน้องเองเป็นคนที่นั่งดูซีรีส์ นะคะดูซีรีส์แล้วเห็นว่าเฮ้ยซีรีส์นี้มันดีนะเว้ยมันมีประโยชน์อ่ะฉันไม่เอาเก็บไว้คนเดียวหรอกฉันไม่เอามาเป็นความลับอยู่กับตัวเราคนเดียวหรอกฉันเอามาเล่าให้คนฟังดีกว่า เพราะว่าถ้าใครได้ฟังเรื่องราวตรงนี้จากที่น้องดูแล้วน้องตกผลึกได้แล้วเฮ้ยมันดีอ่ะ ถ้าน้องแบ่งปันออกไปแล้วเขาฟังเขาเขาฟังเขาดูน้องถึงเขาไม่ได้ดูซีรีส์แต่ถ้าเขาคิดตามได้แล้วว่าเออว่ะ เขาคิดตามได้ว่าตัวเขาอะนะคะเอาง่ายๆน้องอยากให้เขาคิดตามได้ว่าตัวเขาเองอะไม่ใช่เป็นคนไร้ศักยภาพ น้องอยากจะให้ทุกคนรู้อะค่ะว่าบนโลกนี้ไม่มีใครด้อยค่าบนโลกนี้ไม่มีใครที่ มีศักยภาพต่ำไปกว่ากันเลย แต่การสร้างศักยภาพมันเกิดจากการฝึกฝนการเรียนรู้และลงมือทำบ่อยๆต่างหาก แต่คราวนี้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัว จะเอาไปแสดงที่ไหนได้ล่ะ จะเอาไปทำงานที่ไหนได้ล่ะก็ในเมื่อเรียนมาต่ำเขาก็ไม่รับทำงาน นะมีความรู้น้อยเขาก็ไม่รับทำงานแล้วไอ้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวจะไปแสดงออกได้ยังไงเต้นเก่งเขาก็ไม่รับเพราะหน้าตาไม่สวยหน้าตาไม่หล่อ นะคะร้องเพลงเสียงก็เพราะแต่ยังไงแต่ว่า คือไม่หล่ออ่ะเตี้ยอ้วนดำไม่รู้แหละ แต่ไม่มีคนให้โอกาสเขาก็ไม่สามารถแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้ฉะนั้นนะคะคนที่ต้องการโอกาสกับคนที่ให้โอกาส ควรอยู่คู่กันในสังคมค่ะ ควรมีอยู่เยอะๆในสังคม คนที่ต้องการโอกาสแต่ไม่ได้ ไม่มีที่แสดงศักยภาพเวลามีคนให้โอกาสอะค่ะคว้าไว้เถอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณนะสูญเสียอะไรเพราะว่าคำว่าโอกาสนั่นคือโอกาสที่จะได้มากขึ้น นะคะหรืออยู่เท่าเดิม เพราะว่าถ้าทำได้คุณก็ได้มากขึ้นดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ถ้าทำไม่ได้คุณก็ไม่เสียอะไรเพราะคุณก็อยู่ที่เดิมจริงไหมคะฉะนั้นโอกาสที่มีใครเข้ามาให้โอกาสคว้าไว้ค่ะ กับสองนะคะสำหรับคนที่ให้โอกาสนะคะจงอย่าไปมองคนว่าคนนั้นคนนี้ไม่มีศักยภาพคนนั้นคนนี้โอ้ยไม่มีความรู้อย่าไปอย่าไปช่วยเลยอย่าไปอะไรเลยลองดูดีๆค่ะเขาเพียงแค่หาเวทีของเขาหรือหาโอกาสของเขาที่จะแสดงศักยภาพออกมาก็เท่านั้นนะคะแล้วคราวนี้ก็เน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการฟังเสียงของหัวใจ ฟังเสียงของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทุกคนต่างพัฒนาได้เราทุกคนมีความรู้มีความสามารถได้ถ้าหากว่าเราเกิดการเรียนรู้และลงมือทำบ่อยๆ ทุกอย่างมันจะเกิดมันจะเกิดเป็นศักยภาพเกิดเป็นความชำนาญแล้วก็เกิดเป็นความเคยชินกลายเป็นคนที่สามารถทำงานในสิ่งนั้นๆได้นะคะดังนั้นนะคะเจอโอกาสให้คว้าไว้นะคะเพื่ออะไรเพื่อตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็จะได้นำสิ่งดีๆเนี้ยส่งต่อให้กับคนที่เรารักต่อไปได้ไม่ใช่ว่าเกิดมาชาตินี้กูจนมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เกิดมาก็จนอยู่แล้ว นะคะดังนั้น ลูกเหลนหลานอะไรต่อไปก็จนต่อไปจนกันจนกันยันชาติหน้าไปเลยเพราะว่าไม่คิดที่จะรับโอกาสหรือเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตตัวเองนะคะสำหรับคนที่ให้โอกาสก็อย่าอย่าไปเป็นคนตัดสินคนเลยค่ะนะคะจงมองว่าคนทุกคนบนโลกนี้สามารถพัฒนาได้นะคะเพียงแค่เราหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาแล้วเราจะทำให้สังคมต่างๆบนโลกนี้ค่ะสังคมเนี่ยสังคมของคนไทยหรือสังคมโลกอะค่ะก็จะมีความสุขกันมากขึ้นนะคะไม่มาแบ่งแยกไม่มาแข่งแย่งชิงดีอะไรกันแบ่งปันคือสิ่งที่ดีที่สุดเนาะวันนี้เล่าแค่ตอนเดียวก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเที่ยงครึ่งเหมือนเดิมจะมาต่อตอนที่สองนะเรื่องเดียวกันนี่แหละนะคะเป็นเรื่องต่อเนื่องกันนี่แหละเดี๋ยวจะมาต่อตอนที่สองนะคะเป็นเรื่องที่หลังจากที่พระราชาตัดสินใจ ให้โอกาส คนด้อยโอกาสต่างๆเหล่านี้ค่ะคนไร้ประโยชน์ในประเทศเขาเนี่ยค่ะมาเป็นทหารในกองทัพแล้วอะไรจะเกิดขึ้นรอติดตามพรุ่งนี้นะคะวันนี้แค่นี้ก่อนละกันค่ะสวัสดีค่ะ